สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำแกงอ่อมใบยอนะคะปลาดุกนะคะแกงอ่อมปลาดุกใส่ใบยอทานกันนะคะ ก็สูตรแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะใบยอก็จากต้นนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะผัดพริกแกงก่อนนะคะ เราจะใส่กะทิทีหลังนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะผัดพริกแกง ในน้ำมันนะคะสูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆค่ะให้หอมก่อนนะคะ วันนี้ก็จะลองพริกแกงร้านใหม่ <laughs> ร้านเจ้าใหม่ดูนะคะว่าจะอร่อยไหม อ๋อใบยอหน้าบ้านนะคะใบยอหน้าบ้านเลย หน้าบ้านข้างบ้านนะคะ อ๋อไม่ต้องซื้อต้องหานะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะใส่หมดนะคะพริกแกง กลัวจะเผ็ดไปนะคะ อ๋อซื้อมาสองขีด <laughs> ที่บ้านก็ทานเผ็ดกันได้ไม่เยอะนะคะ อ๋อผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็ผัดพริกแกงได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ให้พริกแกงจะติดกระทะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เติมน้ำแล้วเคี่ยวอีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะเอาปลาดุกลงไปผัดรวนนะคะในพริกแกงนะคะเพื่อนๆค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ พริกแกงหอมแล้วนะคะจากน้ำที่เมย์เติมไปตอนนี้เมย์ก็เคี่ยวจนน้ำแห้งพริกแกงหอมแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่ปลาดุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาดุกนะคะเมย์ก็ล้างทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะก็ซื้อมา เขาหั่นมาให้เลยนะคะเราก็มาล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำนะคะแล้วก็น้ำสุดท้ายก็เคล้าด้วยเกลือกับ น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆค่ะเคล้าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อตัดเมือกตัดคาวนะคะ เวลาเราทำรับประทานมันก็จะไม่มีคาวนะคะเมือกก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆค่ะก็เคล็ดลับนะคะ การล้างปลาที่มันมีคาวนะคะปลาดุกมันจะมีเมือกเป็นยางๆเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าล้างด้วยน้ำเปล่าน้ำธรรมดามันเมือกมันจะออกยากนะคะเพื่อนๆค่ะก็ทางที่ดีก็เคล้าเกลือกับน้ำส้มสายชูลงไปเลยนะคะตอนนี้เมย์ก็จะผัดนะคะให้คลุกเคล้าปลาให้เข้ากับพริกแกง จนทั่วก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เมย์ก็คลุกเคล้าปลากับพริกแกงนะคะก็ผัดไปเติมน้ำไปนะคะตอนนี้เมย์ก็ขั้นตอนเมย์ก็จะใส่น้ำปลาไปเหมือนเรารวนปลาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เติมน้ำปลาลงไป พอสมควรก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแค่แค่นี้ก่อนนะคะ ให้น้ำปลามันเข้าไปแทรกไปในเนื้อปลานะคะเพื่อนๆค่ะ เหมือนเรารวนปลาไปนะคะ จะเป็นแกงแบบโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ กระทะจะเล็กไปนะคะ สงสัยเดี๋ยวต้องสั่งกระทะมาเปลี่ยน <laughs> ที่บ้านนี้นะคะ บ้านนี้กระทะเล็กนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรทานนะคะ <laughs> อยู่คนเดียว แฟนเมย์อยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรทาน ส่วนใหญ่จะซื้อจะซื้อทานแล้วเป็นส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวสงสัยต้องสั่งกระทะมานะคะ พอพอปลาเดือดได้ที่แล้วตอนนี้เมย์ก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวจะใส่ใบยอนะคะ พอน้ำเดือดเมย์ก็จะใส่ใบยอนะคะ แล้วก็กะทิเราจะราดทีหลังนะคะ เราจะแกงแบบไม่มันมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะเอา ใบยอมาใส่นะคะ ใบยอเมย์ก็เด็ดมาจากต้นนะคะ ก็เอาแต่ <laughs> ใบอ่อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ฉีกๆฉีกๆนะคะ ก็เราจะไม่ค่อยเอาก้านมันนะคะ แต่มันก็มีติดมาบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอามาต้มนะคะ ตั้งไฟตั้งน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ต้มลวกนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัดขื่นนะคะ ตัดความขื่นความขมของคนที่ไม่ชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เยอะนะคะเนี่ยนะคะ ก็ชอบทานใบยอกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะต้นเราเองไม่ต้องซื้อหานะคะ ก็เดี๋ยวมันยุบตัวมันก็จะไม่ ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ที่นี่ก็คือกระทะเมนะคะ <laughs> กระทะเล็กนะคะเพื่อนๆค่ะ กับนั่นก็กลัวเอ่อ ปลาจะเละนะคะ ก็เดี๋ยวให้เขาเดือดค่อยๆยุบตัวลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สักพักหนึ่งนะคะ ก็ผักก็ค่อยยุบตัวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาชิมกันนะคะ ก็โรยไปเลย แม่บ้านทันสมัยเราก็ใช้กะทิขวดนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ขวดหนึ่งทำได้สอง เมนูเลยนะคะน้องเมย์เพราะว่าเมย์ไม่ไม่ชอบกินมันๆกันนะคะ ไม่ชอบทานมันกัน ใส่เพื่อไม่ให้มัน ไม่ให้แกงมันเผ็ดโดแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพอนั่นแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสกันนะคะ หลังจากที่เราใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมรสกันว่าว่าเราจะต้องปรุงอะไรเพิ่มกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากเติมกะทิไปเมย์ก็จะใส่ผงปรุงรสไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ผงนัวสักหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าแกงเนาะ <laughs> ช้อนมันเล็กนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมรสกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่ เติมผงปรุงรสไปแล้วนะคะ ก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เมย์เติมน้ำไป เพราะเมื่อกี้คิดว่าน้ำมันจะน้อยไป <laughs> ที่บ้านเมย์ชอบน้ำแกงน้ำเยอะๆนะคะ ก็ชอบคลุกข้าวกินนะคะ ก็ลองชิมนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อืมเค็มอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าบ้านเมย์ไม่ทานเค็มมากนะคะ เดี๋ยวทำพริกน้ำปลาเปรี้ยว เวลาจะทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แกงอ่อมใบยอของเมย์นะคะปลาดุกนะคะ แกงอ่อมปลาดุกใบยอสูตรแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะใบยอก็ที่บ้านนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทานหนึ่งเลยนะคะ มาจ้ามาจ้า มาทานด้วยกันกับเมย์นะคะ ก็ไม่อยากคนเยอะนะคะ <laughs> กลัวชิ้นปลาจะเละนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ แกงอ่อมปลาดุกใบยอสูตรบ้านๆเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บายบายค่ะ <laughs> ไม่ดับ